อภิธรรมปิฎกธรรมสังคณียนุดิกาในนิเขปกันนะ นิเขปกันท่านพรรณนาทุกขานิกะเขปกถาไว้ ข้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง หน้า สองร้อยสี่สิบห้า ท่านบอกว่าเมื่อความผูกพันแห่งรูปตามที่รูปเป็นไปอยู่ บุคคลท่านเรียกว่าย่อมเดินย่อมยืนย่อมนั่ง จิตที่ให้รู้ชัดเจนอย่างนั้นเกิดอุปถัมภ์อิริยาบถ จิตห้าสิบแปดดวงคือชวนะจิตห้าสิบเจ็ดดวงและโวทัพพนะจิตแยกปัญจมฌานจิตนั้น ที่ถึงอภิญญาและยังไม่ถึง โดยกุศลและโดยกิริยาออก จิตที่สรคตด้วยถีนมิทะไม่ยังรูปที่ชัดเจนให้ตั้งขึ้น และไม่อุปถัมภ์ เพราะธรรมที่เกิดร่วมกันกระทำความไม่ควรแก่การงานเพราะเหตุนั้นท่านอาจารย์กล่าวว่าอิริยาปถังสันทาเรตุงอสักกลตัง นี่ไง แล้วตอนหลังนั่นก็พูดถึงไอ้ ถีนมิทะ รูปที่เกิดจาก ถีนมิทะเป็นสมุฏฐานอีก ที่มันจะทำให้ฟุบลงไง เนี่ยนะ เนี่ยครับ ต้องไปดูอรรถกถาก่อนเนาะ
เล่มไหนนะท่าน
อันนี้อันนี้ นี่เก็บประกัน อันนี้มันฎีกานะอนุฎีกาเนี่ยผมขั้นไว้แล้ว
เล่มสอง ครับ
เนี่ยจะบอกถึงไอ้เนี่ย
จิตห้าสิบแปดดวง
ที่ทรงอิริยาบถไว้ได้นะ
ครับอืม
แต่ยกเว้นถีนมิทะด้วยนะ นี่นะ <laughs> อะไรต่ออะไรบ้างห้าสิบแปดดวง
อืม
ลองนับไปครบหรือเปล่า แต่ท่านก็บอกไว้แล้วว่ามีอะไรเพราะมาคนที่จะหลับนะเนาะ
ครับ
มันไม่ได้นอนธรรมดาแล้วมัน อย่างนั้นนะชื่อว่าไม่ทรงอิริยาบถแล้ว
ใช่
อาจารย์ลองอ่านดู
เมื่อความผูกพันแห่งรูปตามที่เป็นรูปเป็นไปอยู่ บุคคลท่านเรียกว่าย่อมเดินย่อมยืนย่อมนั่ง บุคคลย่อม เดินย่อมยืนย่อมนั่ง จิตที่ให้รู้ที่ชัดเจนอย่างนั้นเกิด อุปถัมภ์อิริยาบถ จิตห้าสิบแปดดวงคือชวนจิตห้าสิบเจ็ดดวงและโวฏฐัพพนจิตแยก ปัญจมฌานจิต นั้น ที่ถึงอภิญญาและยังไม่ถึง โดยกุศลและโดยกิริยาออก จิตที่สหรคตด้วยถีนมิทะ ไม่ยังรูปที่ชัดเจนให้ตั้งขึ้นและไม่อุปถัมภ์ เพราะธรรมที่เกิดร่วมกันกระทำความไม่ควรแก่การงาน เพราะเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าอิริยาปถังสันทาเรตุง ไม่อาจเพื่อจะทรงอิริยาบถ ง่วงอะนะ ไม่อาจทรงอิริยาบถ ง่วงงัวเงียนะ
ฮะ
แต่แต่ยังไม่หลับใช่ไหม
ส่งไม่ไหวแล้ว
แม้กระทั่งถีนมิทะจิตที่สหคตด้วยถีนมิทะนี่ก็ ไม่ยังอิริยาบถให้ตั้งขึ้น ไม่ไม่อาจทรงอิริยาบถได้
ครับ
ตะกี้เนี่ยผมกำลังคุยถึงเรื่องฎีกานะว่าการกำหนดอิริยาบถ ก็คือการกำหนดกาย ที่มีอิริยาบถเท่านั้น
ครับ
เอวะตัวนั้นแปลว่าเท่านั้น ห้ามกายที่ไม่มีอิริยาบถ
ตัสสะอวัฏฐาวิเศษภาวโตติวุตโต
ใช่ใช่ ตัสสะโยกอะไร ตัสสะควรจะโยกอะไร เพราะ
เพราะความพิเศษแห่งการกำหนดกายนั้น
อวัฏฐาตัวนี้ก็แปลว่าอาการก็ได้นะครับ แปลว่ากำหนดก็ได้
ครับ เพราะความที่แห่งอิริยาบถนั้นเป็นความพิเศษของอาการ
เป็นความต่างกัน
อืม
ของอาการ
อืม อืม
ของกายนั้น ตัสสะเนี่ย
ของอาการ
เพราะอิริยาบถเป็น อาการที่ต่างกัน ของกายนั้น อิริยาบถเนี่ยมันเป็น อิทธิลิงหรือเปล่าครับ หรือหรือปุงลิง
ปุงลิง
อิริยาปโถ เคยพบใช่ไหมอิริยาปโถนะ
ครับ
เพราะความที่ เพราะความที่กายนั้น เป็น ความต่างกันแห่งอาการ เพราะเป็นความต่างกันของอาการ ของกายนั้น
มันต้องมาโยกอีกตัวนะ
ครับ
เพราะความที่แห่งอิริยาบถ
ครับ
เป็นความแตกต่างกัน ของอาการของกายนั้น
ครับ คล้ายๆกับว่า
ท่านจึงกล่าวว่า
พระตถาจารย์จึงกล่าวว่า อิริยาปถะปริคหเนนะ ด้วยการกำหนดอิริยาบถ จตุอิริยาปถะปริคันหเนนะ อิริยาปถะปริคหเนนะ ด้วยการกำหนดอิริยาบถ ดังนั้นการกำหนดอิริยาบถเนี่ย ก็คือการกำหนด ร่างกาย ทั้งหมดนั่นแหละ สกละกายนั่นแหละ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ
ครับ ที่มีอิริยาบถ เอวะตัวนี้ถ้าเราจะแปลว่า ถ้าเท่านั้นมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ตะกี้นี่บอกว่านั่นเทียวเป็นเน้นใช่ไหม เน้นก็ได้ใช่ไหม
เน้น เน้น
ครับ เน้น อ้าว ถ้าเป็นเน้นนะผมว่าเป็นไปได้เหมือนกัน ตรงไหน ตรงที่บอกว่าการกำหนดอิริยาบถก็คือการกำหนดกายนั่นเอง กายที่มีอิริยาบถนั่นเอง นัยยะนี้ก็ได้นะ คืออิริยาบถเนี่ยมันมันอาศัยกายอยู่ มันเป็นอาการ มันเป็นความเป็นไปของกาย
แยกกันไม่ออกอ่ะ
ครับ
เขาว่าอะไรเหมือนเสือกับลายเสือใช่ไหม
ครับ คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ เอ่อ เพราะฉะนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าจึงแสดงนัยยะที่หนึ่ง กับนัยยะที่สอง นัยยะที่หนึ่งเนี่ย แยกอิริยาบถเป็นสี่ แล้วก็เวลาตั้งชื่อก็ตั้งชื่อว่าหมวดอิริยาบถ แต่ว่าทรงแสดงนัยยะที่สองไว้อะ ให้กายเป็นประธาน แต่ก็ ก็แสดงไว้ว่ากายตั้งอยู่ โดยอาการ ยืนเดินนั่งนอนเหมือนกัน กายไหนล่ะกายที่ตั้งอยู่ โดยอาการยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ ทีนี้มาดูฎีกาตรงนี้นะครับ ฎีกาที่ท่านบอกว่าการกำหนดอิริยาบถ ก็คือการกำหนดกาย ที่มีอิริยาบถ นั่นแหละ คล้ายๆอย่างนี้ไหม ย้ำใช่ไหมย้ำได้ไหมตัวนี้
คือจะมองอย่างนี้ก็ได้นะ มองว่า คำว่าอิริยาปถะปริคันหนะเนี่ยนะ
ครับ
อิริยาปถะปริคันหนะเนี่ย มันเป็น มันเป็นสมาธิที่ลบตัวตัวกลางไป
อิริยาปถะ ครับ
ลบกายะไปอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันทิ้งกันไม่ได้ใช่ไหม แต่เวลาที่ท่านเขียนเนี่ยท่านไม่ต้องใช้คำว่ากายะออกมาหรอก เพราะว่าถึงเขียนกันว่าจตุริยาปถะปริคันหนะเนี่ยคนก็ต้องเข้าใจว่า ก็ไอ้กายนั่นแหละ ที่มันมีอิริยาบถ ถ้ามันมีมีอิริยาบถลอยๆแต่มันไม่มีกายมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
นะเพราะนั้นคำว่ากายเนี่ยก็ลบไปเป็นสมาธิที่ถูกลบตัวนี้ไปก็ได้
อืม อืม
แต่ความหมายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอก ตามความเข้าใจของเรา
อืม ครับ
เนี่ยแต่ท่านอธิบายฎีกาเนี่ยท่านพยายามอธิบายตถกถาว่า
อืมอืม
ไอ้รูปศัพท์ที่เขียนมาอย่างเงี้ยนะ มันก็มันก็ต้องกำหนดกายนั่นแหละที่มีอิริยาบถ
ครับ
โดยอาจจะมองรูปศัพท์ของอรรถกถาจารย์ว่าท่านลบกายศัพท์ไป
อืม
ได้ ลบไปมัชฌิมะมัชเชโลปะ สมาเข้า
กายที่ตั้งอยู่โดยอาการยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ
อ่า
ก็ได้นะเนี่ยในในที่สอง ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในที่สอง
ฮะ
ใช้กายเป็นประธาน
ครับ
ผมต้องถามไงนะว่า สองในก็จริงอ่ะแต่เวลาจะนำไปปฏิบัติเนี่ย นำไปปฏิบัติสองอย่างใช่ไหมหรือว่าอย่างเดียว
ใครคิดได้สองอย่างเก่งมาก คิดได้สอง
อืม
แต่ก็เป็นสองอย่าง
นะ
มันทิ้งกันไม่ได้
แต่ถ้าฎีกาตรงนี้อาจจะชัดเจนเลย จะชัดเจนเลยว่าท่านให้ปฏิบัติยังไง ให้กำหนดยังไงอ่ะ
อืม มีมีมีอาจารย์ที่เก่งกับฎีกาอีก
ครับ
ไปดูนู่น
เออ นั่นนั่นก็จะล่องลอยไป จับหลักไม่ได้เลย แต่ถ้าพระบาลีอรรถกถาฎีกาเนี่ยท่านก็จะ
อืม
ห้ามนัยยะอื่นเลยนะ
อืม เรียนอภิธรรมก็เอ็นเอเดไปทาง
ครับ
อภิธรรม
ครับ
กำหนดไม่ได้อิริยาบถ
โอ้
อะไรนะ อนิพพานรูป
ครับ
เออ
เออ เป็นรูปที่ไม่ควรพิจารณา
อสัมมัสนรูป
ใช่พบหรือยังพบหรือยังตรงนั้นอะตรงที่ท่านกล่าวไว้นะ พบหรือยัง
ยังยังตรงนี้ไม่มี ไม่ทราบครับ
อยู่ใน อยู่ในฎีกา ท้ายๆไม่อยู่ในฎีกาท้ายๆของ
อยู่ในวิสุทธิมรรคไม่ใช่เหรอ
มหาสติปัฏฐาน
เดี๋ยว
ตอนตอนจบนั่น ท่านสรุปไว้ ที่บอกว่าเจ็ดปีหกปีห้าปี ดูตรงนั้นหน่อยก็ได้ครับตรงนั้นท่านก็จะพูดไว้เลยผมเอามาจากตรงนั้นแหละที่ผมเขียนหนังสือเล่มแดง โอ้ท่านบอกไว้เยอะนะครับตรงนั้น อาจารย์ลาดีสยาดอท่านบอกไว้ว่า อิริยาบถคือรูปธรรมทั้งหลายนั่นเอง ที่เป็นไปโดยอาการ ต่างกันนั้นๆมีอาการเดินเป็นต้น
อืม
ก็จะสอดคล้องกับ
ฎีกา
นัยยะที่สอง นัยยะที่พระเจ้าแสดงนัยยะที่สอง รูปธรรมทั้งหลายนั่นเอง ที่เป็นไปโดยอาการ ต่างกันนั้นๆมีอาการเดินเป็นต้น
อืม
กายนั่นเอง รูปธรรมทั้งหลายนั่นเอง ที่เป็นไปโดยอาการ มันมันก็จะเท่ากับคำว่าอิริยาปถวโต กายัสสะ
ใช่
เนี่ย
นั้น ไว้ว่าการดำเนินไปของวิปัสสนานั้นเป็นการกำหนดธรรมที่ควรพิจารณา อิริยาบถและการแลดูเป็นต้นไม่ใช่ธรรมที่ควรนำมาพิจารณาเพราะเป็นเพียงความต่างกันของอาการของรูปธรรมทั้งหลาย คล้ายกับอนิพพานรูปมีวิญญัตติรูปเป็นต้น นิวรณ์และโพชฌงค์ไม่ควรกำหนดแต่ต้นเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าในอิริยาบถเป็นต้นการดำเนินไปของวิปัสสนาเกิดไม่ได้ รูปธรรมทั้งหลายที่มีอิริยาบถเป็นต้นนั้นเป็นอาการ ย่อมถูกกำหนดโดยมีอิริยาบถเป็นต้นเป็นเครื่องหมายเหมือนพวกธรรมมีอาการมีผมเป็นต้นเป็นที่ยึดมั่นนั้นย่อมถูกกำหนด โดยอาการมีผมเป็นต้นเป็นเครื่องหมาย ด้วยความประสงค์อย่างนี้พระมหาศิวะเถระจึงได้กล่าวว่า ถึงในอิริยาบถเป็นต้นการดำเนินไปของวิปัสสนาก็เกิดได้
คือ ตัวอิริยาบถเนี่ย จะให้เกิดวิปัสสนาไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้ามีวิธีดูให้เป็นเนี่ย เกิดได้ ต้องดูให้เป็นนะ หมวดสัมปชัญญะก็เหมือนกัน
นี่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนฎีกาเนี่ย
ก็นั่นแหละ
เลขตกเลขไว้ตกข้างบนไว้เลขแปด
ก็ตรงท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นแหละครับ เราก็ดูอรรถกถาแล้วก็ดูฎีกา ท่านขยายกันอยู่ แต่ที่ผมพบว่า อ้าวสมัยก่อนนะท่านก็ตั้งคำถามตั้งแง่มุมอะไรไว้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว แล้ว มายุคหลังๆทำไมไม่ดูของท่านล่ะ นี่แหละผมมา พบตรงนี้ละ ท่านก็ ตั้งเป็นแง่เป็นมุมเป็นถามเป็นตอบของท่านไว้เรียบร้อยแล้วจะมาเถียงอะไรอีกล่ะ เราไม่ดูของท่านเองเนี่ย ถ้าดูของท่านนะแต่แรกก็ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม เราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยเราคงไม่ได้แง่มุมตรงนี้เนี่ยอ่านแล้วก็คงจะไม่เข้าใจนะ อ่านแล้วก็คงจะไปตีความเหมือน หลายๆท่านตีความไปนั่นแหละ
เรามีขยะสายมาทางนี้
ครับ เราก็คงจะบอกว่าอิริยาบถนี่มัน
เอ๊ะตรงนี้น่าจะขยายความเยอะๆนะ
มันกำหนดไม่ได้ มันไม่ใช่ธรรมที่ควรพิจารณา
จำไปอยู่ในหมวดนี้นั่นนะธรรมานุปัสสนา นั่นคนละตอนเนาะ
คนละตอนครับหลังจากที่ท่านจบธรรมานุปัสสนา
จบไปแล้วใช่ไหม
จบไปแล้ว มันจะมีข้อความปกิณกะเนี่ย สรุปท้ายเนี่ย
วิปัสสนาอภินิเวโสอภินิเวโส คือหมายถึงว่าการตั้งอยู่ การเกิดขึ้นเนี่ย การตั้งลงอ่ะ
แปลได้ความได้หลายความหมายครับ อภินิเวโสเนี่ย แปลว่าความยึดมั่นก็ได้
อืม
แต่ในเล่มแดงที่ผม ตกเลขไว้นั่นน่ะผม ผมบอกเหตุผลไว้อยู่ว่าในวิสุทธิมรรคน่ะ เท่ากับคำว่า อาปัชชนัง
กิงปเนเตสุสัพเพสุอภินิเวโสชายตินชายาติ อิริยาปถะ สัมปชาชัญญะนีวรณะสัมโพชฌังเคสุหิ อภินิเวโสนชายติ ทำไมบาลีไม่เหมือนกัน
ก็ถือโอกาสทบทวน ตรงนี้ไปในตัวเลยครับ จะได้หลายแง่หลายมุมแตก แขนง แตกแง่แตกมุมไปได้เยอะเลย
นี่เขาขายอภินิเวโสปฏิปัชชนังเนี่ย
ครับ อันนั้นผม พบในวิสุทธิมรรค กัมมัฏฐานาภินิเวโสก็มี อารมนาภินิเวโส
คือท่านพูดที่หลังใช่ไหมมหาสุวัตเถโรเนี่ย
ครับ คล้ายๆเป็นผู้เชี่ยวชาญทาง ทีฆนิกาย แล้วพระพุทธโฆษาจารย์ก็ ให้ความนับถือท่านด้วย เนี่ย อภินิเวสะมันมีอยู่ตรงนี้ด้วย ลองลองลองดูตรงนี้ด้วยนะ
ในนิคมนกถา ของ มหาสติปัฏฐานสูตร ในเล่ม นิสยมหาสติปัฏฐาน แสดงไว้เชิงอรรถว่าพระพุทธองค์ทรงแสดงพระสูตรนี้โดยทรงแสดงเนื้อหาที่เป็นกรรมฐานทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อย่างคือ หนึ่ง อานาปานะ สอง จตุอิริยาปถะ สาม จตุสัมปชัญญะ สี่ ทวัตติงสาการะ ห้า จตุธาตุววัฏฐานะ หกถึงสิบสี่ นวสิวทิกา สิบห้า เวทนานุปัสสนา สิบหก จิตตานุปัสสนา สิบเจ็ด นิวรณปริคหะ สิบแปด ขันธปริคหะ สิบเก้า อายตนะปริคหะ ยี่สิบ โพชฌังคะปริคหะ ยี่สิบเอ็ด สัจจะปริคหะ อันหนึ่งในบรรดากรรมฐาน ยี่สิบเอ็ด อย่างเหล่านั้น พึงทราบว่ากรรมฐาน สิบเอ็ด อย่างคือ หนึ่ง อานาปานะ สอง ทวัตติงสาการะ สามถึงสิบเอ็ด นวสิวทิกา ได้ชื่อว่าเป็นอัปปนากรรมฐาน ในวงเล็บแต่ถ้าถือตามมติของ มหาศิวะเถระ พึงทราบว่าอัปปนากรรมฐานมีเพียงสองเท่านั้น คือ อานาปานะและทวัตติงสาการะ ส่วนนวสิวทิกาเป็นเพียงอาทีนวานุปัสสนา ส่วนกรรมฐานที่เหลือจัดเป็นอุปจารกรรมฐาน ในบรรดากรรมฐานเหล่านั้น พระอรรถกถาจารย์อธิบายว่า โยคีไม่สามารถเข้าถึงวิปัสสนากล่าวคือการพิจารณา สัมมสนิยธรรมในกรรมฐานเหล่านี้คือ อิริยาปถกรรมฐาน จตุสัมปชัญญะ กรรมฐาน นีวรณกรรมฐาน โพชฌังคกรรมฐาน ก็สาเหตุที่พระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้เช่นนี้ เป็นเพราะท่านเห็นว่าทั้งอิริยาบถและสัมปชัญญะยังไม่ใช่เป็นสัมมสนิยธรรม กล่าวคือธรรมที่พึงพิจารณาเป็นวิปัสสนาโดยตรง นี้เป็นแต่เพียงช่วงจังหวะพิเศษของรูปธรรมเท่านั้น เหมือนกับวิญญัติรูปเป็นต้นนั่นเทียว ส่วนกรณีของการปฏิเสธนิวรณ์และโพชฌงค์นั้น ท่านหมายเอาในตอนเริ่มต้นปฏิบัติวิปัสสนาเท่านั้น ว่าไม่ควรนำมาพิจารณาเป็นวิปัสสนาโดยตรง แต่เมื่อฝึกฝนจน กรรมฐานแก่กล้าแล้วก็สามารถพิจารณาเป็นวิปัสสนาได้อยู่ เกี่ยวกับประเด็นการเข้าถึงวิปัสสนาโดยกรรมฐานนี้พระมหาศิวะเถระมีความเห็นว่าโยคีสามารถเข้าถึงวิปัสสนาได้ด้วยกรรมฐานแม้ทั้งหมดโดยพระมหาเถระรูปนี้ได้เหตุผลว่าโยคีสามารถพิจารณารูปธรรมที่มีอิริยาบถสัมปชัญญะเป็นช่วงจังหวะได้โดยอาศัยการกล่าวผ่านทางอิริยาบถและสัมปชัญญะนั้น และสามารถกำหนดวิปัสสนาในธรรมที่สัมปยุตและอาศัยนิวรณ์กับโพชฌงค์ได้โดยมีนิวรณ์กับโพชฌงค์เหล่านั้นเป็นเครื่องนำทางอันหนึ่งการกำหนดรู้อิริยาบถเป็นต้นที่พระมหาศิวะเถระยกมาอ้างนั้นพึงทราบว่าสำหรับอาทิกัมมิกะบุคคลแล้วแม้จะไม่สามารถรู้โดยสภาวะได้แต่เมื่อปฏิบัติจนถึงขั้นเป็นอารัฐวิปัสสกะบุคคลแล้วย่อมสามารถที่จะรู้ได้รู้โดยสภาวะได้ดังที่ในคัมภีร์มหาวรรคฎีกา วงเล็บ สองทับสี่สามแปด มจรจุดปิดวงเล็บได้กล่าวไว้เป็นปริภาษาว่าอปริญญาปุพพิกาหิปริญญาขึ้นชื่อว่าปริญญาแท้ย่อมมีปริญญาเทียมนำหน้าเสมอ